เราจะตื่นเช้าอย่างไรให้เป็นคนที่มีคุณภาพในการใช้ชีวิตครับ อันดับแรกเนี่ยก่อนที่คุณจะตื่นเช้ามาเนี่ยแนะนำนิดนึงครับ ให้วางแผนก่อนนอนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยสักห้าถึงสิบนาทีก็ได้ว่าตอนเช้าเนี่ยตื่นมาเราจะต้องทำอะไร เพราะบางครั้งเนี่ยเคยเป็นไหมครับที่ตื่นเช้ามาแล้วก็รีบครับ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้วางแผนตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มตอนกลางคืนหน่อยเนาะ วางแผนก่อนนอนนะว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างตอนเช้า สมมติว่าคุณมีสามเรื่องที่ต้องทำตื่นเช้ามาปุ๊บนะครับ ถ้าเป็นโอป้านะโอป้าก็จะดูสมุดก่อนเลยว่าเช้าเนี่ยต้องทำอะไรบ้างสามข้อนะครับ จากนั้นเนี่ยทบทวนแผนการของคุณนะครับในตอนเช้านะครับ อย่างน้อยก็สามข้อใช่ไหมที่เรา list ไปเมื่อกี้ เช่นนะครับเราต้องนั่งสมาธิก่อน เราก็ทำตามโปรแกรมได้เลยครับ เช่นนั่งสมาธินะหรืออาจจะออกกำลังกายหรืออาจจะกินอาหารดีๆ ก็ทำตามแผนนะครับ และสิ่งสำคัญเนี่ยการที่เราจะมีคุณภาพคือตื่นมาเนี่ยให้รู้สึกขอบคุณลมหายใจที่มีอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เรากำลังมีโอกาส การที่เราจะเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ เราอาจจะต้องใช้การโปรแกรมการ self-talk เข้าช่วยครับ คือรู้สึกดีกับตัวเองจริงที่ยังมีชีวิตสุขภาพแข็งแรง และสิ่งสำคัญนะครับก็คือพยายามปรับสมดุลทั้งด้านจิตใจและอารมณ์ครับ คุณลองคิดดูสิว่า ถ้าเกิดว่าเราตื่นมาแล้วอารมณ์เสียเนี่ยทั้งวันนี้แย่เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาแล้วอารมณ์ดีแบบเฮ้ยแบบสบายๆอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะอารมณ์ดี อารมณ์ดีนี่แหละครับทำให้คุณทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพในวันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับสมดุลก่อนนะครับ ตื่นมาขอบคุณสำนึกรู้คุณให้คุณแบบ gratitude อ่ะเออให้คุณรู้สึกดีและยิบระยับตามร่างกาย สแกนร่างกาย สแกนความคิดว่าตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไร ตื่นเช้ามาเนี่ยอยากเป็นคนมีคุณภาพ ให้โฟกัสสิ่งที่มีนะสิ่งที่อยากได้ไม่ใช่โฟกัสสิ่งที่ขาดนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราเป็นคนไร้คุณภาพในวันนั้นก็เพราะว่าเราไปคิดถึงสิ่งที่มันขาดครับ เช่นหนี้สินหรือทักษะที่เรายังไม่มีหรือสิ่งที่มันยังไม่เกิดความกังวล ตื่นเช้ามาคิดถึงสิ่งที่คุณมีซะก่อน และสิ่งสำคัญคือ เวลาที่คุณทำสมดุลอารมณ์เสร็จแล้วให้เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆครับตามตารางที่คุณวางไว้นั่นแหละออกกำลังกายไม่ต้องทำเยอะครับสักห้าทีแค่แกว่งแกว่งแขนกระโดดตบนิดหน่อยนะครับให้คุณมีการ movement ร่างกายนะไม่จำเป็นต้องนานเกินไป จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะครับก็อาจจะอ่านหนังสือหรือว่าอาจจะฟังพอดแคสต์ไปด้วยนะครับในเวลาที่คุณอาจจะกำลังแต่งตัวอยู่ก็ฟังไปด้วย พยายามใช้ช่วงเวลาแต่ละช่วงนะในตอนเช้าเนี่ยให้เกิดประโยชน์ครับเหมือนว่าป้าเนี่ยพอเวลาเข้าห้องน้ำแล้วก็เปิดพอดแคสต์ฟังเล่นไปด้วยนะครับก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็น feel ที่พัฒนาตัวเองดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณทำหมดนี้ได้ไหมครับการตื่นเช้าที่มีคุณภาพและคุณก็กลายเป็นคนที่มีคุณภาพให้ทำตามนี้ครับโอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ